เอาแล้วครับจับไม้จับมือคู่แรก สนามหนึ่ง กับสนามสอง ในรอบ4ทีม ใครชนะไปเจอกันในรอบชิงชนะเลิศครับ ส่วนทีมแพ้ไปชิงที่3ครึ่งละ15 นาที2ครึ่งครับในรอบนี้นะครับ สนามสองพร้อมแล้วเอาได้เลยนะครับเริ่มได้เลยนะ เอาละครับเริ่มการแข่งขันครับทักทายก่อนเลยข้าวเหนียว สนามที่หนึ่งครับ นี่ครับ สามแยกหรรษาครับพบกับทีมบังโอ๊ด กำลังดูเชิงกันอยู่นะครับทั้งสองสนามเลยรอบ4ทีมยังไม่มีสกอร์เกิดขึ้นครับ รอบ4ทีมแล้วใครชนะครับเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศ เสมอในเวลานะครับ ทำเป็นการ เตะโทษครับ แล้วลูกนี้โอ้ สนามที่1ครับมีสกอร์ เสมอในเวลานะครับ ทำเป็นการ เตะโทษครับ แล้วลูกนี้โอ้ สนามที่1ครับมีสกอร์ ลองเสมอกับโคตรเหนียวอยู่0-0ครับ
เดินหน้าบอล
แล้วก็เป็นบอลโต้กลับของบังโอ๊ตครับ ลูกนี้88โอ้โห เรียบร้อยครับ เป็นการตีเสมอไปแล้วครับ1-1แล้วก็เป็นบอลโต้กลับของบังโอ๊ตครับ ลูกนี้88โอ้โห เรียบร้อยครับ เป็นการตีเสมอไปแล้วครับ1-1 หรรษาครับ ได้มาตรงกลางลูกนี้เป็นไงบ้างครับเซมะนาว ยิงเลยลูกนี้โดนสกัดป้องกันไม่ได้ครับโค้ชเหนียว ยังเหนียวอยู่ครับ กลับมาทั้งสองสนามครับยังมีสกอร์เสมอกันทั้งคู่นะสนามที่1เสมออยู่1-1ครับ ส่วนสนาม2นั้นเสมออยู่0-0และสนาม2เข้ามาตรงกลางสนามเอ็กก่อลังครับมาเน่งๆลูกนี้มา ตัวเสียดายครับ แล้วผู้สามตัวครับ จุดเซฟจังหวะแรกไว้ได้ครับพวกกันเหนียว มาที่17บังโอ๊ตครับ เอาสนามหนึ่งครับ ได้โต้กลับมาสามแยกหรรษา วางออกทางด้านข้าง โดนโต้กลับแล้วหมายเลข77เอาแล้วครับ18ด้วยซ้าย ยิงเข้าไปลูกนี้โอ้โหมันโค้งนิดเดียวครับเฉียดเสาหมายเลข77เอาแล้วครับ18ด้วยซ้าย ยิงเข้าไปลูกนี้โอ้โห มันโค้งนิดเดียวครับเฉียดเสาไป อยู่ระหว่างช่วงท้ายเกมในครึ่งเวลาแรกครับในการแข่งขันรอบ4ทีม ลองอีกทีนึงครับโอ้โห การแก้เกมทั้งสองทีม ในส่วนสนามหนึ่งนั้นก็ยังสกอร์1-1อยู่นะครับบังโอ๊ตกับ สามแยกหรรษา บังโอ๊ตช่วงนี้ก็ บุกหนักเลยทีเดียว แล้วลูกนี้โอ้โห เอาละครับช่วงท้ายเกมแล้วมา จากการ ตัดจากด้านข้างหมายเลข88ครับ เอาละครับขึ้นนำแล้วในช่วงท้ายเกม2-1ครับ หนักเลยทีเดียว แล้วลูกนี้โอ้โห เอาละครับช่วงท้ายเกมแล้ว จากการ คัดจากด้านข้างหมายเลข88ครับ เอาละครับขึ้นนำแล้วในช่วงท้ายเกม2-1ครับ จบเกมในครึ่งเวลาแรกครับสนามที่หนึ่ง เดี๋ยวพักกินน้ำวางแผนกันสัก ขยับขึ้นหลังมาครับ สนามหนึ่งมีสกอร์เกิดขึ้นครับเป็น3-1ครับ ส่วนสนามสองนี้ก็ ต้องบอกว่า เปลี่ยนตัวเกือบทั้งชุดนะครับ มาแล้วลูกนี้โอ้โห โอเคขอโทษกันนะครับจังหวะนี้ครับ ผู้สามตัวก็ได้ครอบครองบอลก่อนครับ ขอน้ำหน่อยครับ เดินเกมกันต่อครับสับขาหลอกมา88ไหลออกมาทางด้านซ้าย มาที่หมายเลข7บังโอ๊ต ชิงกันมาครับโดนตัดออกมาได้ สามแยกหรรษานี่ก็ใช้เด็กๆเยาวชนนะครับ คนรุ่นใหม่เยอะครับในทีม พร้อมกลับมาเล่นต่อครับสนามที่2 หกข้าวเหนียวยัง เสมอกับสมนาวเอ็กเกาะลัง0-0 ผลเสมอ ในเกมการแข่งขันครับก็จะทำการเตะจุดโทษนะครับทีมละ3คน ลองใกล้ๆหน่อยลูกนี้ไซด์ก็ติดกองหลังครับมารับกันดีทีเดียวครับพวกข้าวเหนียว ช่วยกันรับ ต้องบอกว่า อาศัยรับแล้วก็โต้กลับครับ สนามหนึ่งก็ยังแม่จะไล่อยู่ครับสามแยกหรรษา โดนโต้กลับมาบังโอ๊ตหมายเลข7จริงลูกนี้มา ขยับขึ้นนำไปแล้วครับบังโอ๊ต4-1เอาแล้วครับ
มึงจะเล่นเซนเตอร์เหรอ
หนึ่งก็ยัง แม่ จะไล่ครับ สามแยกหรรษา โดนโต้กลับมาบังโอ๊ตหมายเลข7จริงลูกนี้ ขยับขึ้นนำไปแล้วครับ บังโอ๊ต4-1 ทีมงานพวกข้าวเหนียวครับดูแลเพื่อนสมาชิกในทีมนิดนึงครับ ต้องบอกว่า เข้ามาสู่รอบ4ทีมนี่ ถือว่าใช้พลังงานเยอะเหมือนกันครับ อาการเหนื่อยเมื่อยล้าเกิดขึ้นครับ ไม่ไหวครับเบอร์16ก็ เปลี่ยนตัวเพื่อนเข้ามาเล่นแทนกันครับตอนนี้ แหม ฝ่าวไปก่อนครับลูกนี้ ลูกนี้ โอ้เดินใบเหลืองไปครับ เตะบอลทิ้งครับ ยิงแล้วลูกนี้20ยังลูกแรกยังไม่มาครับต้องหาจังหวะเจาะ ยังได้เตะมุมอยู่ครับ เรา ตากไปครับซ้ายหมายเลข2ล็อกเข้ามาสวยทีเดียวแทงทางด้านซ้าย ยิงครับยังช่วยกันสกัดเอาไม่ได้อยู่ ยังทำเกมต่อเนื่องครับสำหรับบังโอ๊ตครับบุกขึ้นมา3-1สับขาหลอกทีหนึ่งแล้วโอ้โหบอลมันลั่นยาวไกลตัวครับ ลูกละลังมาแล้วเอ้า หลังจากผ่านไปครึ่งแรกแล้วยัง เจาะไม่ลงครับ
สุมนาลูกไปแล้วครับโดยเสียก๊อฟ เอาในเกมครับในเกมลูกละลังเสียก๊อฟจัดให้ครับเดียวสิงห์ครับ
เอาแล้วครับหลอกบ้างลูกนี้แม่ บอกเข้ากดดันได้เร็วครับส่วน สมนาวนี่ หาจังหวะ แทงออกมาด้านข้าง เอาเลยเอา โอ้โหครับแม่ลูกนี้ ผู้ตัดสินเห็นว่าไม่ได้เปรียบจังหวะแรกครับแม่ถูกต้องครับ ล็อกโค้งๆลูกนี้ติดมือผู้รักษาประตูโอ้โหโค้งก้อนเหนียว เอาละครับฝั่งนี้เป็นไงครับเกิดสกอร์เกิดขึ้นแล้วครับเป็น5-1 เอาละครับฝั่งนี้เป็นไงครับเกิดสกอร์เกิดขึ้นแล้วครับเป็น5-1
ครับ ยังรอก่อน
แม่หลังจาก
เฮ้ยหมูยังอย่าเพิ่งลงหมูอย่าเพิ่งลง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 ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยลูกนี้ มันบอลมันฮุบลงครับ
นะครับ สิงห์หนึ่งลังเอาโดยเสียก๊อฟนะครับเดี๋ยวให้เด็กแปลนะฮะที่ร้านนะครับผม
ครับขอบอลหน่อยครับ สนาม2ครับขอลูกฟุตบอลหน่อยครับ
เก็บบอลไปครับเก็บบอล
เอาแล้วครับมาแล้วครับ เอาไว้ข้างประตูเลยครับ เล่นสั้นๆแล้วครับ โคกข้าวเหนียวก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับหลังจากที่ เข้าซ้ายจบเกมรออีกทีนึงแม่ลูกนี้ข้ามคานออกไป สนามที่หนึ่งครับเป็นการโต้กลับของหรรษา สามแยกหรรษา12วางเปลี่ยนแกนขึ้นมาครับทางด้านซับนาว ได้ลูกหนึ่งแล้วก็ อาศัยการครอบครองบอลครับ สนามที่หนึ่งจบเกมไปแล้วครับเป็นอันว่าบังโอ๊ตนะครับไปรอชิงครับชนะเลิศ ส่วนทีม สามแยกหรรษานั้นรอชิงอันดับ3ครับ